เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าแตกต่างกับ EV999 ตัวอื่นยังไงนะครับ ครับ ลองมาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะฮะที่เราจะเห็น ด้านหลังตัวนี้นะฮะจะเป็นกล่องเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ครับกล่องใส่ของนะครับ นี่นะฮะกล่องใส่ของ มีกุญแจล็อก สามารถล็อกกุญแจได้ครับ ตัวนี้ปลอดภัยฮะไม่ต้องกลัวว่ามีใครจะมาหยิบของของเรานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ด้านหน้าฮะ ตรงช่วงหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เขาเรียกว่าเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบแท็บเล็ตนะฮะจะเป็นหน้าจอใหญ่ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นะฮะหน้าจอเป็นดิจิตอล จะมีบอกในส่วนของแบตเตอรี่ระดับแบตเตอรี่นะครับ ระยะทางที่วิ่งนะครับ แล้วก็ความเร็ว กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ตัวนี้โครงสร้าง body นะฮะจะเป็นเหล็ก ตั้งแต่ด้านหลังมาฮะตัวนี้ตัวโครงสร้างเนี่ยฮะจะเป็นเหล็กเชื่อมต่อมาถึงด้านหน้าเลยนะฮะตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ200ถึง230กิโลครับ แล้วก็มันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะของรุ่นนี้ เดี๋ยวนะครับผมจะทำให้ดู การเลื่อนเบาะครับตัวนี้ ปกติเนี่ยอย่างตัว EV99 ตัวอื่นนะฮะเวลาจะเลื่อนเบาะเนี่ยต้อง ไปด้านซ้ายใช่ไหมฮะจะใช้มือหรือใช้เท้ากดเลื่อนเบาะ แต่ตัวนี้นะครับไม่ต้องครับตัวนี้ก็คือตัวเลื่อนเบาะจะอยู่ตรงที่แฮนด์ สามารถปรับที่แฮนด์ได้เลยนะครับ สามารถดึงปุ๊บเลื่อน เบาะมาข้างหลัง ล็อก ครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ปรับขึ้นมาเป็นเบาะคนนั่ง อีกคนหนึ่งหรืออาจจะเป็น คนขับไปนั่งใช่ไหมฮะแล้วก็มีคนซ้อนอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีที่นั่งเด็กเหมือนเดิมฮะ ก็คือที่นั่งเด็กก็จะขึ้นมาอีกที่นั่งหนึ่ง ครับ ตอนเก็บเบาะนะฮะก็ที่นั่งเด็กนะฮะก็จะเอามือดันตัวล็อกขึ้นมานิดหนึ่ง จะมีเสียงดังกรึ๊กนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็วางลงครับอันนี้ก็คือพับเก็บแล้ว ในส่วนของเบาะ ที่เมื่อกี้เราไปนั่งขับใช่ไหมฮะเราจะพับเก็บนะฮะแล้วก็ หมุนกลับ นะฮะหมุนกลับ ทีนี้เราไม่ต้องลงไปฝั่งด้านซ้ายเหมือน EV99 ตัวอื่นแล้วนะฮะ ตัวนี้สามารถปรับที่ แฮนด์ได้เลยดึงขึ้นมาปุ๊บเลื่อน ล็อก แค่นี้เองครับ อันนี้คือเป็นฟีเจอร์หลักของตัว Black Box นะครับ EV99 Black Box นะครับในส่วนของสวิตช์แฮนด์ต่างๆเดี๋ยวพามาดู ด้านหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว EV9 ตัวอื่นนะฮะก็จะมีเปิดปิดไฟไฟเลี้ยว ผมเปิดสวิตช์ให้ดูดีกว่า มีเสียงแต่ อันนี้เวลาถอยก็จะมีเสียงเหมือนกัน เดินหน้ามี step อยู่ที่3 step นะฮะล็อกความเร็วนะฮะ เบอร์1ก็คือล็อกไว้ประมาณ20ต้นๆ เบอร์2ประมาณ30เบอร์3นี่จะวิ่งได้ถึงประมาณ40เลยนะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของแฮนด์มีอีกจุดหนึ่งฮะที่อย่าเพิ่งมองข้ามนะครับก็คือในส่วนของเบรก เบรกนี้จะเป็นเบรกแบบรุ่นใหม่นะครับ เบรกขวานี่ก็คือเป็นเบรกหน้าเบรกซ้ายเบรกหลัง แล้วก็เมื่อเราจะจอดรถเป็นทางเนิน ให้เราบีบเข้ามา เสร็จแล้วก็ กดไอตัวล็อกฮะเข้าไป ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะกดตัวล็อกเข้าไป อันนี้คือการล็อกเบรก แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะปลดเบรกปลดล็อกเบรกนะฮะก็คือกำที่แฮนด์กำที่ตัวมือเบรกอะฮะกำที่มือเบรก บีบครั้งหนึ่ง ก็จะเด้งขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ บีบครั้งหนึ่ง ก็จะเด้งขึ้นอันนี้คือการปลดล็อกเบรก นะฮะ โอเค ก็ตัวนี้ก็ ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มขึ้นมาอยู่หลายจุดเหมือนกัน ครับแล้วก็รูปลักษณ์ดูสวยงามกระทัดรัดมากขึ้น ดูงานดูอะไรอย่างเงี้ยฮะดูเรียบร้อยมากขึ้น ครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาของตัว EV99 อีกหนึ่ง step ครับผม แล้วก็ในส่วนของเบรกนะฮะเบรก ก็ตัวนี้ก็จะมีเบรกที่เท้าเหมือนกันนะฮะตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นเบรกเท้าเหมือนกันตัวนี้มีเป็นแผ่น ติดขึ้นมาให้กันลื่น ฮะเป็นออกแนวสปอร์ตนิดนึง ครับ ไฟท้ายไฟทั้งหมดเนี่ยไฟทั้งหมดที่ใช้เนี่ยจะเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ ไฟเบรก ไฟท้ายเป็น LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ในส่วนของไฟหน้า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะไฟหน้า เปิดให้ดูเลย ตัวนี้ฮะ เป็นไฟหน้านะฮะ ตัวนี้เป็น LED เหมือนกัน ถ้าปิดไฟหน้าปุ๊บ ตัวนี้ก็ยังมีไฟ Daylight จะพอมองเห็นไหมฮะ ไฟ Daylight ครับ ตัวนี้เป็นไฟ Daylight นะฮะ ถ้าปิด เดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์ดู ไฟ Daylight ปิด ตัวนี้เปิด พอเปิดสวิตช์ไฟ Daylight ก็จะติดขึ้นมาเลย ครับ โอเค ก็ขอรีวิวการใช้งาน การแนะนำสินค้าตัวใหม่นะฮะ EV99 black box นะครับ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ